สวัสดีครับ Joe นัทเดชสามร้อยหกสิบองศานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนบนโลกผมอยู่ที่เชียงรายนะครับ รีสอร์ทที่เอ่อเรียกว่าสวยงามมากๆของเชียงรายนะครับ ดอยแม่สลองนั่นก็คือภูใจใสนะฮะถูกไหมฮะ เออ <laughs> ก็รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับ มาเมื่อ เอ่อครั้งแรกน่าจะประมาณห้าปีก่อนนะครับ แต่รอบนี้มากับครอบครัวชัยประกรณ์วงศ์นะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ผมอยู่ห้องนี้ น้องชายน้องสะใภ้นี้นะผมก็อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องนะครับ ที่นี่เนี่ยจุดเด่นก็คือเอ่อที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะแต่เป็นแบบอยู่บนภูเขาแล้วก็ห้องเนี่ยเป็นแบบธรรมชาติเห็นไหมครับนี่คือ แบบเขาจริงๆนะครับเชิญเข้ามาเลย แล้วบ้านก็เป็นแบบ บ้านดินผสมปูนเนาะไม้เนี่ยนะครับ นี่ มาดูห้องน้ำกัน สวยมากเลยนะครับ จริงๆก็เป็นมาตรฐานนะครับแต่ใหญ่โตมโหฬารทีเดียวนะครับ ปึ๊บนี่เอ๊ะทำไมต้องมีสอง มันอยู่ สองคนทำไมมันต้องมีสองสองอ่างเลยแต่ห้องอาบน้ำมีสอง มีสองห้องเออตลกดีนะครับ จะใหญ่ไปไหนนะครับ สวยมากๆเลยนี่มาดูห้องรับแขกก็ไม่ ห้องรับแขกจริงๆห้องนี้น่าจะนอนได้ได้มากกว่าสองคนนะ นี่ก็เตียงนะครับแต่มาไฮไลท์ครับนี่ เอ่อถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบ เอ่อเขาเรียกว่ากลางแจ้งก็นอนในนี้ก็เปิดแอร์นะครับมี air condition นะครับแต่นี่ครับถ้ามา outdoor คือตอนนี้อากาศประมาณยี่สิบกว่าองศาเพราะว่าหน้าฝนแต่ว่าฝนตกนะครับ เดี๋ยวทะเลหมอกจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะมีไหมนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวจะเห็นทะเลหมอกทั้งหมดแต่ว่าเรามาตอนประมาณนี้ก็คือห้าโมงจะเข้าหกโมงนะครับมันก็เลย มันก็เลยดูสว่างนิดนึงไม่มีหมอกนะครับ แต่นี่ไฮไลท์ของเราครับเราจะเดี๋ยวต้องมาลงอ่างกันนะครับเป็น อ่างจากุชี่แบบ แบบบ้านๆนะฮะแต่ว่าที่ไม่บ้านนี่ก็คือวิวครับวิวร้อยล้านพันล้านเลยทีเดียวนะครับเราก็จะมาอาบน้ำนะครับไม่มีใครเห็นด้วยนะครับ แล้วก็แบบเอ่ออาจจะ เป็นอะไรที่โล่งแต่ว่า มันเป็นอะไรที่แบบได้ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากมานะครับมาอย่างแบบนี้ก็ลองมาภูใจใสที่เชียงรายนะฮะดอยแม่สลองนะครับโอเครีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านะครับหลายคนที่อยากหาช่วงหน้าหนาวนี้นะฮะหาที่พักครับลองมาที่นี่ครับมีโปรโมชั่นอยู่เสมอนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีโปรโมชั่นของทาง พวกแอร์เอเชียอะไรเงี้ย ยังไงลองไปดูในพวกเว็บเกี่ยวกับที่พักราคาพิเศษนะครับลองดูนะครับภูใจใสก็จะรวบโปรโมชั่นเสมอนะครับไม่ได้ขายคอมนะฮะแต่ว่านี่เป็นครั้งที่สองนะครับเรายังประทับใจนะครับยังไงอยากให้คนมาเรียกว่าที่พักคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูเที่ยวที่เที่ยวในเชียงรายอีกทีนะครับ
Preview.
Preview.